อาตาปิหมายความว่า เมื่อเราบำเพ็ญใจสงบแล้ว ใจตั้งมั่น ใจปราศจากนิวรณ์ มีใจที่รู้อยู่อันเดียวอันนั้น ท่านจัดว่าเป็นวิปัสสนา คำว่าวิปัสสนากับตัวปัญญามันก็คืออันเดียวกัน เพราะฉะนั้น ลักษณะเช่นนั้นเรียกว่าเรามีกำลัง เมื่อเรามีกำลังจำเป็นจะต้องค้นคว้าพินิจพิจารณาสิ่งต่างๆตัวนั้นเป็นหลักสำคัญ ไม่ใช่จะ ยืนตัวมองอยู่อย่างนั้นท่าเดียว ยืนมองตัวอย่างนั้นได้เหมือนกันแต่ว่างานตัวนั้นต้องเสร็จแล้ว ก่อนที่งานตัวนั้นยังไม่เสร็จจำเป็นจะต้องพิจารณา พิจารณาไปกายเพ่งลงไป ร่างกายเรามีอะไรมีกระดูกมีแข้งมีขามีมือมีตีนนึก พินิจพิจารณาไปอย่างนั้น นึกส่วนนั้นไปตลอดลงไปตั้งแต่ผมขนเล็บฟันหนัง ถึงปลายตีนเบื้องขวาเบื้องซ้ายนึกไปอยู่ตลอดเวลา แต่ลักษณะของปัญญา ถ้านึกเช่นนั้น อารมณ์อดีตอนาคตดับ ลักษณะของปัญญาอย่างนั้นจะนึกไปในสิ่งใด พุ่งไปในสิ่งนั้นอันเดียว ไม่มีสิ่งอื่นมาเกี่ยวเกาะ นี่ท่านจะเรียกว่าลักษณะของปัญญา ไม่สายไปอดีตไม่สายไปอนาคต ไม่หยิบตัวนั้นเข้ามาปรุงอันนี้มาปรุง ปรุงเฉพาะเรื่องที่เราคิดตัวนั้นตัวเดียว นี่ลักษณะของปัญญา จะต้องพิจารณาอย่างนั้น เมื่อจิตได้เดินได้อย่างนั้นเต็มที่แล้ว เราอย่าหยุดพิจารณาให้พอ พิจารณาถอยเข้าถอยลง เพราะฉะนั้นท่านจึงบอกว่า ให้มีอนุโลมปฏิโลม ถอยเข้าถอยออก นี่ต้องพิจารณาอย่างนั้น พิจารณามากเท่าไหร่ เมื่องานตัวนั้นมากเท่าไหร่ใจตัวนั้นยิ่งสงบ อดีตอนาคตไม่เข้ามาแทรกแซงใจในขณะที่พินิจพิจารณาเลย นั่น ใจยิ่งมีกำลัง ท่านยังพูดอันหนึ่งว่าภาวิโตบหุริกโต เจริญให้มากทำให้มาก อภิญญายะ จะเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง สัมโพธายะ จะเป็นไปเพื่อความรู้แจ้ง นิพพายะสังวัตติ เมื่อพินิจพิจารณาลงเต็มที่ลงไปอย่างนั้น จนไม่มีอารมณ์อดีตอนาคตมีปัจจุบันตัวเดียวพิจารณาค้นคว้าอยู่อย่างนั้น เมื่อสภาวะเต็มที่ลงไปแล้ว ใจตัวนั้นก็ต้องขาด เมื่อถึงสภาวะความเป็นจริงของจิต ในขณะที่พิจารณาอย่างนั้นตัวนั้นขาดลงไป ความคิดตัวนั้นหยุด โดยหยุดบางทีก็หยุดโดยที่เรากำลังพิจารณาอยู่ก็ดับขึ้นทันทีอย่างนั้น เมื่อดับไปทันทีอย่างนั้นก็เห็นสภาวะความเป็นจริงของใจ ในขณะที่คิดกับในขณะที่ไม่คิด นี่เราพูดภาษาเราถ้าพูดภาษาท่านก็เรียกว่าภาษาของปัญญาที่คิด แล้วเมื่อหยุดคิดใจตอนนั้นวางจากความคิดเป็นอย่างไร นี่ มันต่างกัน เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงบอกว่า ศีลสมาธิปัญญา วิมุตติความหลุดพ้น ก็ต้องอาศัยเหตุคือปัญญา เป็นตัวค้นคว้าพินิจพิจารณา เมื่อค้นคว้าพินิจพิจารณาเสร็จแล้วก็ต้องวาง ขาดไปจากกันไม่อยู่อันเดียวกัน ต่างกันอย่างนี้ผิดกัน พระจันทร์ กับเมฆหมอกอาทิตย์ เวลามีเมฆหมอกเราก็มองไม่เห็นพระจันทร์ เมื่อพระจันทร์เด่นเมฆหมอกหมดไปแล้วก็เหลือเฉพาะอาทิตย์ใสเจ๋วอย่างนั้นใครจะว่าอะไร นั่น ท่านเรียกว่าวิสุทธิธรรม ความบริสุทธิ์หมดจดของใจที่ได้พินิจพิจารณาลงไปเต็มที่อย่างนั้น เพราะฉะนั้นการทำใจก็จำเป็นที่สุด เมื่อใจสงบแล้วจะไปอยู่อย่างนั้นไม่ได้ ลักษณะอยู่อย่างนั้นเป็นลักษณะ ที่เป็นสมาธิ ไม่ใช่ลักษณะของปัญญา แม้จะกำหนดรู้อยู่ตลอดเวลาก็จริงแต่ไม่ใช่ลักษณะของปัญญา เป็นลักษณะที่หยุดไม่ใช่ลักษณะทำงาน นี่ พวกให้โยมต้องให้เข้าใจ แต่สิ่งเหล่านี้ฟังยาก พูดก็ยากเข้าใจยาก ผู้ที่ปฏิบัติ ถ้ามีลูกไม้เกิดขึ้นเองได้ทำให้เป็นขึ้นเองอย่างนี้ถึงจะรู้ เพราะฉะนั้นจึงว่าการปฏิบัติ ศาสนธรรมคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าเมื่อบุคคลใดประพฤติปฏิบัติให้ถึงจุด ให้รู้จักความจริงเกิดขึ้นแล้วถึงจะรู้ความจริง